ทำนายฝัน ฝันแล้วให้โชค สวัสดีค่ะ อาจารย์วาสนามาอีกแล้วค่ะ ในเรื่องของคลิปทำนายฝัน ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะ เวลาที่คนเราฝันนั้นย่อมมีเหตุและผล หรืออาจจะเป็นลางบอกเหตุ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความกังวลใจ อันนี้เราจะต้องแยกให้ได้นะคะ และการฝันของแต่ละคนนั้นมันแบ่งออกเป็นวันด้วยนะคะ ฝันวันอาทิตย์ ฝันนี้ดีร้ายได้แก่คนส่วนรวม หรือผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้องใกล้ชิด ฝันวันจันทร์ การทำนายฝัน ฝันนี้ดีร้ายได้แก่ญาติสนิทและมิตรสหาย ฝันวันอังคาร การทำนายฝัน ฝันนี้ดีร้ายได้แก่บิดามารดา หรือผู้ปกครองของเรา ฝันวันพุธ การทำนายฝัน ฝันนี้ดีร้ายได้แก่สามีภรรยา หรือบุตรหลาน ฝันวันพฤหัสบดี การทำนายฝัน ฝันนี้ดีร้ายได้แก่ครูบาอาจารย์ หรือผู้อบรมสั่งสอน ผู้มีพระคุณด้านการให้ความรู้ ฝันวันศุกร์ ตำราทำนายฝัน ฝันนี้ดีร้ายได้แก่ข้าทาสบริวาร บุตรบริวารสัตว์และสิ่งของเครื่องใช้ หรือคนในบ้าน ฝันวันเสาร์ ตามตำราทำนายฝันดีร้ายได้แก่ตนผู้ฝันทั้งปวง ตนก็คือตัวเรานั่นเองนะคะ ฝันเห็นผู้หญิงเปลือย ผู้หญิงแก้ผ้า หรือเห็นของลับ ฝันเหล่านี้บางทีให้โชคนะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่ฝันเห็นผู้หญิงเปลือยกันก่อน ชายหญิงใดก็ตามฝันเห็นผู้หญิงเปลือย และผู้หญิงแก้ผ้าหรือว่าเปลือยกายเห็นอวัยวะทุกส่วน หากเข้าไปคุกคีกอดรัดคอเคลียด้วยความพึงพอใจในความฝันของคุณนะคะ เตรียมตั้งรับค่ะ คู่มือทำนายฝันหลายเล่มไปในทิศทางเดียวกันคือ ผู้ฝันจะมีเกณฑ์จะได้รับความเดือดร้อนเรื่องเพศตรงกันข้าม แต่ถ้าเห็นเปลือยกายเฉยๆ แล้วเราเนี่ยนะคะไม่ได้เข้าไปสัมผัสคอเคลียหรือกอดรัด นั่นหมายความว่าเราไม่ได้ไปแตะต้องทายว่าจะมีโชคลาภแบบฟุกๆเข้ามา ถ้าตื่นจากฝันมาแล้วลองทบทวนดูค่ะว่าไปสัมผัสโดนกายเขาในความฝันหรือเปล่า หรือว่าไม่สัมผัสโดนแค่นี้เอง ตัวเลขในการนำไปลองเสี่ยงโชคนะคะ ก็จะมี ศูนย์ห้า หนึ่งห้า หนึ่งหก ศูนย์เจ็ด แปดแปด แปดศูนย์ห้า ห้าศูนย์เจ็ด ฝันเห็นผู้หญิงแก้ผ้าท่อนบน ตามคู่มือทำนายฝันว่าไว้ว่าหญิงชายใดก็ตามที่ฝันแบบนี้ จู่ๆเหตุการณ์ในฝันของคุณก็มีสาวแปลกหน้าวิ่งเข้ามาโชว์หน้าอกให้ดู ทำนายฝันได้ว่าช่วงนี้เพศหญิงจะนำโชคลาภมาให้คุณ อาจจะเป็นโชคจากบุตรบริวารรอบตัวเราคนในบ้านหรือนอกบ้านก็ได้ ดังนั้นถ้าฝันแบบนี้เจอแม่ค้าลอตเตอรี่ต้องอุดหนุน และมีเกณฑ์จะถูกโชคลาภจากความฝันนี้ด้วย เลขมงคลลองนำไปเสี่ยงโชคนะคะ มี ศูนย์แปด แปดแปด เจ็ดแปด สองเจ็ดแปด สองแปดแปด และ สองศูนย์แปด ฝันเห็นของลับผู้หญิง อันนี้บอกก่อนเลยนะคะ เป็นเกณฑ์ฝันร้ายไม่ใช่ฝันแล้วให้โชค คู่มือทำนายฝันว่าไว้ว่าหญิงชายใดฝันว่าในความฝันของตนนั้นได้เห็นของลับของผู้หญิง อวัยวะเพศของผู้หญิงจะมีเคราะห์หรือโชคร้าย อันนี้ต้องไปแก้ฝันหรือไปในเรื่องของการล้างหน้าล้างตา ให้ตื่นจากฝันนั้นแล้วไปล้างหน้าล้างตาทันทีค่ะ ถ้าอยากลองเสี่ยงโชคก็ลองใช้เกณฑ์ของความเป็นผู้หญิงก็คือ ศูนย์แปด หกเจ็ด และ เจ็ดสอง ตรงกันข้ามถ้าฝันเห็นอวัยวะเพศหรือของลับเพศชาย คู่มือทำนายฝันว่าไว้ว่าท่านกำลังจะหมดเคราะห์ ถ้ามีเกณฑ์ในเรื่องของอาการป่วยไข้อยู่ก็จะมีเกณฑ์ทุเลาขึ้น ถ้ามีคดีความก็มีผลว่าจะชนะคดีความ อันนี้ตรงกันข้ามกับการฝันเห็นของลับของเพศหญิงนะคะ ถ้าในด้านของเพศชาย เลขที่จะเป็นนำไปเสี่ยงโชคก็จะประกอบไปด้วย เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม หนึ่งสองแปด สามเก้าศูนย์ และ ห้าเก้าสอง ฝันว่าเห็นผู้หญิงกำลังแก้ผ้า ในความฝันแบบนี้หญิงชายใดก็ตามที่ฝันแบบนี้ ฝันว่ากำลังแก้ผ้าโบราณเขาให้ระวังเรื่องของอารมณ์ อาจจะมีเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกับบุตรบริวารคนรอบข้าง เรื่องที่เกิดขึ้นจากการที่ไม่มีสติ และไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้จะนำปัญหามาให้ ช่วงนี้ต้องระมัดระวังคำพูด อารมณ์ และคำพูดที่อาจจะไปกระทบใจคนอย่างมากๆ ก็จะนำมาซึ่งความเดือดร้อน ก็จัดอยู่ในกลุ่มฝันร้ายนะคะ เลขที่อยากจะลองนำไปเสี่ยงดวงดู เสี่ยงโชคดู ก็จะมีเลข หนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ด สามเจ็ด สองแปดเจ็ด สามหกแปด ถ้าฝันว่าตัวเองกำลังแก้ผ้า ในความฝัน ฝันว่าตัวเองกำลังถอดเสื้อผ้าในความฝันนั้น จนโป๊เปลือย ตามคู่มือทำนายฝันว่าไว้ว่าหญิงชายใดก็ตามที่ฝันแบบนี้ฝันเห็นตัวเอง ทำนายว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้รับโชคเพิ่มขึ้น และมีความสุขกับชีวิตที่รุ่งเรืองเงินทองจะมีเกณฑ์เข้ามา มีข่าวเรื่องของการเงินเข้ามา และมีดวงด้านเขาเรียกว่าโชคลาภแบบไม่คาดฝันด้วยค่ะ ใครที่รอโอกาสถูกหวยมานานช่วงนี้แหละค่ะ แต่ทีนี้ฝันเกี่ยวกับการโป๊เปลือยไม่ว่าตัวเราโป๊หรือว่าฝันเห็นใครโป๊จะระวังเรื่องของอารมณ์มากๆจะเป็นเหตุให้เกิดการปะทะคารมหรือมีเรื่องวิวาทได้ ดังนั้นต้องระมัดระวัง ระมัดระวังคำพูด เลขที่จะนำไปเสี่ยงโชคดูจะประกอบไปด้วย เลขแปด เลขเจ็ด สามเจ็ด สองแปดเจ็ด สามหกแปด เป็นต้น ฝันว่าเห็นตัวเองนมโตขึ้น ความฝันนี้ต้องเป็นผู้หญิงฝันนะคะ คู่มือทำนายฝันว่าไว้ว่า หญิงใดก็ตามฝันว่านมตนเองโตขึ้น ทายว่าจะมีเรื่องเดือดร้อนมาถึง อาจจะมีความขัดแย้งในเรื่องของคนรักเพศตรงข้าม เลขที่จะลองไปเสี่ยงโชค สี่หก หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เจ็ดสี่หก สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งเก้า ฝันเห็นนมผู้หญิงสูงอายุ ฝันเห็นหน้าอกผู้หญิงสูงอายุ ทายว่าฝันนี้ฟังดีๆนะคะ หญิงชายใดก็ตามฝันเห็นทรวงอก ผู้หญิงสูงอายุจะได้ลาภจากคนมีอายุ หากเป็นนมของมารดา เรายิ่งได้ลาภใหญ่ เป็นเกณฑ์ฝันดีมากๆนะคะ ได้ลาภก้อนโตเลยทีเดียว และฝันเนี้ยมีคนถูกรางวัลตามสถิติย้อนหลังตามหน้าข่าวนะ เลขที่ควรนำไปเสี่ยงโชคตามคู่มือทำนายฝันนะ หนึ่งหนึ่ง สองสอง หนึ่งห้า ห้าหกห้าเก้า ห้าหนึ่งหนึ่ง เจ็ดสองสอง เจ็ดหนึ่งห้า แปดห้าหกสี่ห้าเก้า อันนี้ขึ้นอยู่กับฐานบุญฐานดวงของแต่ละคนจริงๆว่าจะหยิบจับเลขคู่ไหนไปประกบกันแล้วประสบความสำเร็จค่ะ แล้วถ้าคนที่ฝันแบบนี้ถ้าเป็นแม่ของตัวเอง เขาก็จะนำในเรื่องของอายุของคุณแม่ในเวลาปัจจุบันนั้น และวันเดือนปีเกิดเข้าไปมีส่วนผสมในการลองเสี่ยงโชคค่ะ ต่อมาค่ะ ฝันว่าน้ำนมไหล หญิงชายใดก็ตามฝันเห็นน้ำนม หรือน้ำนมไหลออกจากเต้าของตัวเอง ความฝันนี้แยกออกเป็นหญิงฝันชายฝัน ถ้าหญิงฝัน นั่นหมายความว่าตัวเองได้ดื่มน้ำนมจากที่ไหนก็ตาม หรือเห็นน้ำนมไหลออกมาจากเต้านมของเราเอง หากกำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ฝันนี้จะบอกว่าจะหายวันหายคืน จะมีเกณฑ์ทุเลาขึ้น เจอหมอดียาดี อันนี้คือหญิงฝัน ต่อมาน้ำนมแต่เป็นชายฝัน ถ้าเป็นผู้ชายฝันว่าตัวเองมีน้ำนมไหลออกมาจากเต้าจากนมของตัวเองอะนะคะ นั่นหมายความว่าเตรียมเสียชื่อเสียง หรือมีเรื่องการถูกติฉินนินทาว่าร้ายสารพัดใส่สีตีไข่ในสิ่งที่มันไม่มีวันเกิดขึ้นหรือว่าไม่ใช่เรื่องจริง แล้วทำให้เราเสื่อมเสียชื่อเสียง ถือว่าร้ายแรงพอสมควร ฝันนี้สำหรับชายถือว่าเป็นฝันร้าย สำหรับหญิงฝันถือว่าเป็นฝันดีด้านสุขภาพ เลขที่จะลองนำไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะคะ ประกอบไปด้วยเลข หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สอง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แต่ละคู่มือทำนายฝันให้ไม่เหมือนกันแต่จะเด่นที่เลขเจ็ด จบไปแล้วค่ะ ภาพรวมเกี่ยวกับความฝันผู้หญิงโป๊เปลือยแก้ผ้า เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปเจอในเรื่องราวของการถูกทำร้ายในความฝัน ฝันนี้ดีหรือร้ายกันแน่ ขอความใจดีกดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือกดกระดิ่งอย่างใดอย่างหนึ่งกดติดตามก็ได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์วาสนาพัฒนาศักยภาพในการหาเก็บความรู้ในเรื่องของการทำนายฝันมาเล่าสู่กันฟัง จากคู่มือโบราณ จากประสบการณ์ของผู้เฒ่าผู้แก่ จากการบอกเล่าของครูบาอาจารย์ ใช้วิจารณญาณนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการกดติดตามวันนี้ค่ะ กดเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ฝันดีทุกท่านได้เลขเด็ดกระซิบบอกกันบ้างนะคะ